Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบุมกับบ่องค่ะ
Welcome to Prephim Channel ใน recap เพลง doowhite On Tour นะครับผม
ใช่ครับผม
SAWMENOW ซิลเลสเหรอ ถ้าอ่านผิดมาบอกกันด้วยนะ
เขาใช่แล้วก็
แมดโบโซ
แมดโบโซ
โอเค ผมว่าเคยได้ยินชื่อ SAWMENOW กับแมดโบโซเคยได้ยินอยู่
อ่า
แต่ซิลเลสเนี่ยไม่เคยได้ยิน แต่จะบอกว่าพอฟังปุ๊บแม่งแบบเก็ตเคพุ่งไปอยู่ไหนมา
ใช่
คือแม่งโหดจริงอ่ะ
คือ
ฟังแล้วโคตรเข้าแบบมันสัตว์
ภาพ MV อันหลังอะที่เป็นแบบว่าคนในแก๊งใช่ไหมตอนแรกผมว่าที่บอก4คนอะไม่ใช่อันนั้นคือคนในแก๊งทั้งหมดใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็เป็นภาพที่แบบคนตรงกลางที่ใน MV ใช่ไหมคะคืออาเฉินแล้วก็มีอาหลงแล้วก็บางเทนเนี่ยอันนี้คือเขาเป็นเหมือน
อืม
CEO อะเพลงเนี้ยเป็น feel แบบและ present แก๊งแหละและ present ได้ดีแล้วเราเฟี้ยวแล้วเราขนลุกตลอดจริงๆคือ
คือน้องแม่ง rap ดีมากและแบบโหดมากอ่ะ
ตอนเนี้ยพอหลังจากที่ฟังเพลงคนนี้ปุ๊บอะ3คนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปหาฟังว่าเขาได้ร้องเพลงอะไรอีกไหมว่าแบบ
เออ เออแม่งเจ๋งจริงอ่ะรอบอันเนี้ยเออ
เจ๋งใช่ค่ะเพลงนี้เป็นการเกี่ยวกับ present แก๊งใช่ไหมแล้วก็ diss กับไอ้พวกที่ชอบบอกว่าdoowhiteเป็นเจ้าของประเทศแล้วแม่งจะทำอะไรก็ได้เพราะประเทศวอลซิตี้มี CEO 4 คนที่เขาบอกก็คือ3คนเนี้ยอยู่ในdoowhiteแล้วอะและอีกคนอยู่ในแก๊งโอเวอร์เขาก็เลยจะแบบว่า
อืม อืม เป็นเราเราก็จะตอบว่าเออทำไมกูจะทำอะไรมึงก็ได้
<laughs> คือตอนนี้กลายเป็นว่านักร้องก็มาเล่นดาราก็เล่นเยอะแยะมากมายจริงๆวันบุมอยากเข้าไปรู้ว่ามันเป็นยังไงเกมแต่ไม่ได้เล่นนะคือไปดูเขาเล่นยังไงอะ
ใช่ใช่เรารู้เรา ไปดู cast เกมอ่ะไปดูเขาเล่นเกมกันอ่ะเออ
ใช่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดูสนุกดีเนาะเขาบอกว่ามันมีทั้งกินหิวเครียดนอนอะไรเงี้ยมีหมดเก่งนะคนสร้างเกมนี่คือโคตรเก่งเลยนะ
เราชอบไหม เราเห็น saran ไปคุยกับใครอยู่เรื่องทำเพลงอะไรสักอย่าง
ใช่ saran อยู่จันทร์อังคารเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป
อ๋อ อยากเล่นบ้างเว้ย
อยากเล่นบ้างเว้ย
หาเวลาก่อนเว้ย
ทีเนี้ยบุมก็ถามน้องเขานะว่าคือเขาแข่งกันจริงๆไหมมีเงินไหมตอนนั้นที่เราสงสัยกันนะเขาบอกว่ามีการจัดแข่งเป็น
อืมอืม
e-sport
อ๋อเราจำได้เราดูคลิปนะ saran บอกว่าเงินในชีวิตจริงหาง่ายกว่าเงินในเกมอีก
ใช่ใช่ใช่ที่เห็น saran พูด
<laughs> เออเออ
เขาบอกว่า What City เนี่ยมีการจัดแข่ง e-sport เงินรวมรางวัล1 ล้านซึ่งเป็นเงินจริงๆเงินภายนอกเงินบาทจริงๆอ่ะ
อืม อืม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 คือเดี๋ยวนี้นะเกมมันแบบว่าคนเล่นเกมก็คือทำเงินได้แล้วอะไม่เหมือนสมัยก่อนนะเล่นเกมมาโดนด่า
ดู <laughs> ใช่
เดี๋ยวนี้เล่นเกมคือคนรวยครับ <laughs> คนแบบหาเงินนะ
อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่บุมพอรู้มานะคะบุมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเนาะบุมก็ไปศึกษามาบ้างเนาะก็ทำเท่าที่เราทำได้นะคะทุกคนก็ขออภัยถ้าไม่ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะแต่บุมก็พยายามทำแล้วนะคะ
อืม อืม ดูเนื้อร้องครับ
ใช่ค่ะ
อยากฟังครับแม่งเดือดจัด
เจอกับ DW เหมือนมึงปีน to the hill
เหมือนปีนเขาไงเจอกับกูกูอยู่สูงมากไง
อ่ะถีบพวกมึงปิวพวกกูชิวกูจะคิวเนี่ย
อืม
คิดจะเล่นกับปีศาจเดี๋ยวร่างกายมึงมีขาด
เราโคตรชอบท่อนนี้เลยมันดูแบบเก๋าสัตว์อะเดี๋ยวร่างกายมึงได้ขาดฉีกอะ
เสียงเขาอะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรทำให้ดูโหดอะแต่เสียงเขาเท่อะเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดนี่แบบว่าชอบความชิวอะ
หลบไปหลบไป
ของมึงแค่แบบขี้ๆเราเอาเท้ากวาดพวกคุณได้อะไรประมาณนี้เฮ้ยพวกกูdoowhiteเก่งแต่ลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้เฮ้ยพวกกูdoowhiteจะห้าวเป้งกันพวกแนะนำให้มึงดูไซส์ไอ้เหี้ยวัดไซส์กันนะคะกูยังไม่ลืมทุกคำที่พูดประจบประแจงที่มึงใช้ลับหลังมึงเสือกมาบอกจะเอาประเทศที่ไม่มีdoowhite
เออ เออ อืม
ลับหลังมาบอกว่าเฮ้ยกูไม่อยากเอาประเทศที่มีแก๊งนี้ว่ะขอโทษถ้าแก๊งกูไปทำให้ฝูงควายหนักกบาล
โอ้โห ชอบความกวนตีนนี้
อันนี้ดีค่ะ อันนี้ดีกูไม่เคยคิดว่าแก๊งกูเป็นศูนย์กลางจักรวาล
สัมภาษณ์มา
ถูกค่ะใช่เขาไม่ได้คิดว่าแก๊งเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลเขาก็เล่นเกมเขาก็อยากสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาพอสร้างแล้วก็มีคนเข้ามาเล่นด้วยเยอะมันก็ดีถูกไหมแต่ก็จะมีพวกที่แบบนู่นนี่นั่นอะไร
ธรรมดาถ้าใครประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างก็ต้องมีคนชอบแล้วมีคนด่าเป็นเรื่องปกติ
มัน ได้ใช่ สูทขาวกูดูเด่นตอนพวกกูยืนกลางแจ้งนี่สูทขาวเอาชื่อกูแปะเอาไว้ที่ไหนทุกคนแม่งแย่งกันซื้อ
อารมณ์แบบว่าถ้าเกิดทำเสื้อขึ้นมาแต่มีโลโก้doowhiteคนแม่งก็แย่งกันซื้ออะไรที่มีdoowhiteอยู่เนี่ยคนอยากได้
คน กูง้างตีนกระทืบพวกมึงจนพวกมึงมึนตามแข้ง
ก็เด้งไปตามแข้งเลยครับ
อ๋อ <laughs> ไอพวกน้ำลายที่เอามาแพร่มเดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นเพราะเขาไม่สนงี้ปะ
เนี่ยเราชอบความฟิปเขาเนี่ยเปลี่ยนสัมผัสเนี่ย
เปลี่ยนสัมผัสกลางแจ้งมาตามแข้งแย่งกันซื้อมาแห้งตามพื้น
ไอ้น้ำลายที่พวกมึงแพร่มเดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นคือแบบน้ำลายมึงไม่มีค่าอะไรอยู่แล้วมึงพูดไปแม่งก็ตกอยู่ที่พื้นเดี๋ยวมันก็หายไปเฟี้ยวจัด
ตอนกูเห็นที่พวกมึงโชว์นึกว่าสนามชนไก่ก็คือเป็นสนามแบบเด็กเละอ่ะ
กระกาย เล็กๆเล็กๆโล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 
กูหัก เดี๋ยวกูหักปีกบนใส่แบ็กกู
หักปีกไก่ใส่กระเป๋าพวกมึงเป็นไก่ไง
กูเห็นพวกมึงปากดีสนุกสนานกันใหญ่เดี๋ยวมึงเจอ4คนใหม่แก๊งกูสมาชิกdoowhiteอะมีไนซินเอ็กกับแบงค์ทิติด้วยอยู่ในแก๊งdoowhiteนะชื่อแก๊งกูยิ่งใหญ่อย่าเสือกเอาไปสบถ
อย่าเอาไปพูดกันมั่วๆไปพูดกันเล่นๆเพราะว่ามันยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์กว่าที่
ใช่
มึงรู้กัน
DW ให้พวกมึงเอาไปสะกดdoowhiteนี่มาจากเพลงช่วงนั้นจริงๆมีคนมาบอกว่ามาจากช่วงเพลงของยังโอมจริงๆว่าdoowhite ใช่ค่ะมีคนมาเม้นบอกนะคะขอบคุณค่ะพวกกูเดือดดาลจนเตาไฟกระดกที่ทัดเทียมกับพวกกูมันมีแต่เงาในกระจก
เอาเหรอ เออ โคตรชอบท่อนนี้เลยโคตร้พันแบบว่าเหมือนกำลังจะบอกนะว่าใครเท่าๆกับกูได้แต่คือเงาในกระจกนั้นก็คือไม่มีแหละคือกูอะไม่มีใครทัดเทียมกูได้นั่นแหละ
โอ ไม่มี ประโยคนี้เจ๋งขอไปตั้งแคปชั่นได้ไหม <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จะวัดกับกูได้มีแค่กูกับกูเท่านั้น
อันนี้น่าจะเป็น
<laughs> อันนี้ verse สอง verse สองของซิลเลสกูอ่านถูกไหมวะเนี่ย
ที่กูมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใจกูทุ่มแบบ suplex
คืออะไรครับ suplex
ไม่รู้
suplex ก็คือการทุ่มท่าไปในมวยปล้ำเลย back suplex
อ๋อ จนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่ลุมเตะนี่ประโยคนี้ก็ชอบตอนที่เขาร้องอะจนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่ลุมเตะคือ
เออมัน flip นะมัน flip
ใช่ค่ะจนมึงดูเจ็บดูแสบพวกกูลงแขกแจก
bullet
bullet คืออะไร
กระสุนเนี่ย
มายุ่งกับdoowhiteกูไล่มึงกลับไปแดกดูเมก suplex ลุมเตะ bullet ดูเมก
สี่บาร์นี้นี่เป็นสี่บาร์ที่ flip จัดเหมือนกันนะ
ตอนที่เราฟังแล้วแบบอ่ะเฮ้ยดีว่ะดี
เอ้ยได้ว่ะได้
พวกกูเดือดเลือดร้อนละอุเผากระดูกละลายเด้อ
โอ้โหอย่างโหด
ไม่มีอะไรมาหยุดวีรกรรมพวกกูมันสุดบรรยายมีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็พวกกูนี่แหละคือตัวจุดประกายก็ที่เขาบอกก็ที่เขา
กูเป็นคนจุดไฟนี้ขึ้นมาเองเห่มือนอารมณ์แบบว่าโกโรเจอร์ที่จุดไฟให้โจรสลัดไปตามหาวันพีซแก๊งนี้คนมาเล่นเป็นแก๊งกันเนี่ยก็เพราะว่ากูเนี่ยจุดประกายนี้ขึ้นมา
ใช โกโรเจอร์ อ๋อ โกโรเจอร์2
กูก็ค่อนข้างไปเปรียบเทียบไม่เกี่ยว
กูบุกทำลายเหยียบศัตรูจมมึงล้มลงรูหัวมึงคงฟูดูทรงคงจะโดนรุมจนงุนงงนี่นี่นี่ใช่ไหมใช่ไหมกูชนมึงลงไปจนมุมทุกคนเขารู้ดีว่า
โอ้ยดูการเขียนเนี่ยโหยโหดจริง
What City นี้ใครเป็นคนคุม
เจ๋งนะเขียน
แต่ตอนที่เขาร้องอ่ะเขาไม่มีแบบฟังไม่ออกเลยนะเฮ้ยไม่ว้าวอ่ะ
ชัดแล้วก็เขียนมาแบบสัมผัสดีเลย
กูตะเบงคำรามจนพวกมึงเซ็งรำคาญ
ไอ้เฮียได้อะ
แม้แต่บรรดานักเลงยังยำเกรงมานานกูเดือดเต็มอาการเตรียมเลงกระบาลล้มเกมกระดานเห็นปะ
คนนี้นี่เขาเขียนแบบเน้นสัมผัสจริงๆนะ
จริงค่ะอย่าแปลกใจทำไมพวกกูถึงเป็นตำนานเก่งเก่งอันนี้เก่งเลยต่อไปคนที่3กูเดินบนทางที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีเลือดพวกกูมันร้อนพวกปากขนองพวกกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แก๊งพักพวกกูพร้อมเปิดกิตติศักดิ์ในเกียรติประวัติมึงดูด้วยมึงก็ได้แต่ในตอนที่พวกกูชูถ้วยกิตติศักดิ์ของพวกกูนี่คือแบบเรื่องลือนี่กูให้พวกมึงดูไว้โง่ก็เหมาะกับหน้ามึงเปรียบกับควายก็ดูคล้าย
ดีงามดีงาม ควายโดนด่าไปหลายทีแล้ว
วันไหนกูเปิด ulti ก็อย่ามาบอกพวกกูร้าย ulti คือที่เธอบอกว่าเฮ้ยเธอใช้ท่าแรงๆอะไรนั่นปะ
อ่า มันคือท่าไม้ตายไง
ท่าไม่แต่อ๋อเวลาเล่นเกมห้าวไม่ดูที่เหมือนเดินทางไม่ดูซ้ายไม่ดูหน้าไม่ดูหลังถ้าพวกมึงคล่องก็เข้ามาจัดจะเอาสักหมัดกับกูไหมพวกเศษขยะกูไม่อยากจะมองเอาไงได้หมดถ้ามึงอยากจะลองตำแหน่งพวกกูไม่อาจจะครองเข้าใจซะสติมึงคงไม่ดีที่เสือกมาตีกับพวกกูชีวิตมึงคงไม่มีคุณค่าถึงซ่ากับ
ท่าใหญ่อะไรเงี้ย
DW คนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนเป็นคำสอนแต่เป็นคำด่าด้วยอะ
อืม
แบบว่าพวกมึงนี่เป็นอะไรมึงยุ่งอะไรกับกูนักหนา
สติไม่ดีแล้วพวกมึงอะมาเล่นกับกูอะ
ยกมากันให้หมดถ้าพวกมึงอยากมาชิงเชื่อใน DW ถ้าพวกมึงศรัทธาจริง
อ่าได้ได้
เป่าสมองมึงไหลต่อให้กูหลับตายิง
อ่า
จะหน้าไหนๆก็เหมือนกันหมดสุดท้ายก็ดับคาตีน
ชอบความสัมผัสสามนี้
ทุกคนยังไม่จบนะคะเจอกูพวกมึงคลานพงาบถ้าวัดตามสภาพระดับพวกกูแม่งสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบ
เก่งอ่ะเขียนสัมผัสแบบดีอ่ะ
และแน่นอนกูคือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามเพราะแบบสูงจัดอะคงทราบว่าแก๊งกูคือศัตรูที่ไม่มีทางจะฆ่าไม่ตายเริ่มจากเป็นเมล็ดพันธุ์จนตอนนี้บานสะพัง
อืม อืม โอ้ยนี่คำได้
มาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาตก็คือไม่มีทางรอดกลับไปอะ
อืมอืม
ต้องเป็นอะไรสักอย่างกูดูดีไอสัตว์หมาตัวไหนที่มันยังจะซ่ามากล้าหือเวลาที่เจ้าป่าอาละวาดเท่าที่กูเห็นทำเป็นเก่งจริงแต่กากพวกที่แม่งดีแต่ปากทำได้อย่างพวกกูไหมงัดทุก skill มาสกรรมทำพวกมึงสิ้นสกุล
โอ้โห
งัดทุกความสามารถของกูมาสกรรม
มันลุมสกรรมมึง
ลุมอาร์มทำให้มึงตายสิ้นสกุลนะคะที่มึงพุนเหมือนกูแทงสกูไซ คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดที่กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กระบาลชื่อของพวกกูคือdoowhite เยอะนะ word เยอะมากเลยนะ
ก็ rap เพียวๆล้วนๆทั้งนั้นน่ะเอออย่างที่บอกครับผมผิดคาดมากกับเพลงนี้ก็รู้แหละว่ามันก็คงเดือดๆนะครับแต่ไม่ได้คิดว่าจะได้ฟังไงที่แบบมันเดือดแล้วมันดีมากนะมันแบบเขาเขียนมาโหดอ่ะการ
ใช่ rap เพียวๆล้วนเลย เดือดขนาดนี้ ใช่ค่ะ
rap เขา feel อะไรมันแบบได้นี่โหดขนาดนี้ต้องไปงานกับแทนทำนะ เออ
ไอ้น้องแทนน้องแทน
เออน้องแทนแม่งก็โอ้โหสายโหดเลยยังไม่เคยทำเลยเดี๋ยวรอบหน้าทำแทนทำดีกว่า
เดี๋ยว ใช่โอเคบูมทำเพลงเกม GTA ให้แล้วนะคะคือถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะก็บูมก็รู้เท่าที่บูมแบบไปศึกษามาแต่ถ้าใครอยากจะมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมาบอกบูมได้นะคะมาบอกกันดีๆนะไม่ใช่แบบว่ามากัดมาแซะห้ามนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ใช่ครับ บาย